สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ nana จะมาพาทุกคนทำท่าโยคะที่ช่วยลดหน้าท้องค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะไม่ได้ลดแค่หน้าท้องอย่างเดียวค่ะ แต่เราจะได้ลดทั้งตัวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหัวไหล่นะคะ แขนหลังค่ะ แล้วก็ขาของเราด้วยนะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งค่ะ นี่ nana สั่ง sport bra มาใหม่นะคะ นี่เห็นไหม คือตอนซื้อมาเนี่ย nana ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะโอเคไหม แต่พอใส่แล้วเฮ้ยมันดีนะคะ คือเนื้อผ้าเขาว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็กระชับตัวนะคะ กระชับเลยแหละ ในราคาแค่ร้อยต้นๆเท่านั้นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ nana ซื้อมาจาก Shopee ค่ะ เดี๋ยว nana จะลงลิงก์ไว้ให้ดูใต้คลิปนะคะ เผื่อใครอยากไปสั่งหรืออยากได้ sport bra ใหม่ก็ลองดูค่ะ คือไม่ได้ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์อะไรเลยนะคะ แต่ว่า nana ว่าเฮ้ยมันโอเคอะใส่แล้วมันก็กระชับดีอะค่ะ ผ้ามันดีราคาไม่แพงเนาะ ก็อยากให้ได้ของดีราคาถูกกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฝึกด้วยกันเลยค่ะ
คลิปนี้เราจะทำด้วยกันทั้งหมด สี่ท่านะคะ ทำต่อเนื่องกันค่ะ สิบ รอบค่ะ ไม่รวมท่าวอร์มกล้ามเนื้อแล้วก็คลายกล้ามเนื้อนะคะ ทำเท่าที่ไหวค่ะ ฟังเสียงร่างกายตัวเองนะคะ เราเริ่มกันเลยค่ะ ยืนเท้ากว้างประมาณสะโพกนะคะ กางแขนระดับไหล่ค่ะ เราจะวนแขนกันนะคะ ไปด้านหน้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วนกลับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หยุดนิ่งค่ะ ลดมือลงค่ะ ต่อไปขยับเท้ามาชิดเลยนะคะ งอเข่าขวาขึ้นมาค่ะ มือขวาก่อน เปิดสะโพกออกไปด้านข้างค่ะ กลับ เปิดสะโพก กลับ เปิดสะโพกอีกครั้งค่ะ กลับตรงกลาง วางขาลง สลับข้างงอเข่าซ้ายขึ้นมา มือซ้ายจับไว้ค่ะ เปิดสะโพกออกไปด้านข้าง กลับ เปิด กลับ เปิดออกไปอีกครั้งค่ะ กลับตรงกลาง วางขาลงค่ะ เท้าชิดเหมือนเดิม ยกแขนขวาหายใจเข้าค่ะ หายใจออกเอียงตัวลงด้านซ้ายนะคะ ขึ้น เอียงตัวลง ขึ้น หายใจออกเอียงลงอีกครั้งค่ะ ขึ้น ลดมือลง สลับข้างหายใจเข้าแขนซ้ายยกขึ้น หายใจออกเอียงลงด้านขวาค่ะ ขึ้น ลง ขึ้น หายใจออก หายใจเข้าค่ะ ลดมือลง ยกสองแขนขึ้นด้านบนค่ะ เหยียดแขนตึงนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกกางแขนลดมือลงมาจับที่หัวเข่าค่ะ ตามองตรงไปด้านหน้าเหยียดหลังตรง หายใจเข้าสองแขนยกยืดหลังขึ้น หายใจออกกางแขนพับตัวลงมามือจับที่เข่าค่ะ หายใจเข้าขึ้น หายใจออกพับตัวลงมามือจับเข่าอีกครั้ง ยกแขนขึ้นค่ะ ลดมือลง เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก้าวเท้าไปด้านหน้าเสือเลยนะคะ เท้ากว้างประมาณสะโพกค่ะ หายใจเข้าสองแขนยกขึ้นยืดหลังตึง หายใจออกกางแขนพับตัวลงมาด้านหน้าค่ะ มือวางที่เท้านะคะ ก้มตัวลงเท่าที่ไหวค่ะ ใครขาตึงมากงอเข่าได้นะคะ หายใจเข้าเงยหน้าตรงกลาง มือกดพื้นก้าวขาสองข้างไปด้านหลังค่ะ เหยียดลำตัวตรงนะคะ ไฮแพลงเกร็งหน้าท้องกดก้นค่ะ วางเข่า งอข้อศอกค่ะ วางหน้าอกลงไปนะคะ โก่งก้นแขม่วท้อง มือผลักพื้นค่ะ ยืดอกขึ้นนะคะ กดหน้าท้องลงไปหายใจเข้า หายใจออกค่ะ มือผลักค่ะ แล้วโค้งตัวไปด้านหลัง Downward Dog ค่ะ เงยหน้ามองที่มือแล้วโยกตัวไปด้านหน้า High Plank วางเข่าสองข้าง แขม่วท้องโก่งก้นค่ะ งอข้อศอกวางหน้าอกลง หายใจเข้ามือผลักพื้นแล้วยืดอกขึ้นเท่าที่ได้ค่ะ หายใจออกโค้งตัวไปด้านหลัง Downward Dog เงยหน้ามองมือแล้วโยกตัวไปด้านหน้า High Plank วางเข่าค่ะ แขม่วท้องโก่งก้นงอข้อศอกวางหน้าอก หายใจเข้ายืดตัวขึ้นค่ะ หายใจออก Downward Dog แขม่วท้อง กดส้นเท้าเท่าที่ได้ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเลยค่ะ โยกตัวไปด้านหน้านะคะ High Plank โก่งหลังกดก้น แขม่วท้อง วางเข่างอข้อศอกค่ะ ลดหน้าอกลงมาวาง หายใจเข้ายืดตัวขึ้นเท่าที่ได้นะคะ หายใจออกค่ะ โค้งตัวไปด้านหลังแขม่วท้อง กดส้นเท้าเท่าที่ไหว เงยหน้ามองมือแล้วโยกตัวไปด้านหน้า High Plank ค่ะ วางเข่าสองข้าง งอข้อศอก แขม่วท้องโก่งก้นวางหน้าอก ยืดตัวขึ้นค่ะ หายใจเข้า upward dog หายใจออก downward dog โค้งตัวไปด้านหลัง อีกห้ารอบนะคะ เราจะลงเป็นจัตุรังคะค่ะ ยกตัวไปด้านหน้า High Plank ค่ะ ใครลงจัตุรังคะไม่ได้นะคะ ให้วางเข่าแล้ววางตัวลงแบบห้ารอบแรกเนาะ งอข้อศอกกดตัวลงไปค่ะ ตัวไม่วางพื้นนะคะ หายใจเข้ามือผลักแล้วยืดอกขึ้น ใครไม่ไหววางตัวได้เลยค่ะ ไม่ต้องฝืน หายใจออกโค้งตัวไปด้านหลังค่ะ อย่าลืมเขม่วท้องด้วยค่ะ มองมือแล้วโยกตัวไปด้านหน้า High Plank งอข้อศอกกดตัวลงไปค่ะ Upward Dog หายใจเข้า Downward Dog หายใจออก เหลืออีกสามรอบ สู้ๆนะคะ High Plank ค่ะ จตุลังคะ Upward Dog หายใจเข้า Downward Dog หายใจออก อย่าลืมเขม่วท้อง เขม่วท้องค่ะ โยกตัวค่ะ High Plank จตุลังคะหายใจออก Upward Dog หายใจเข้า Downward Dog หายใจออก กดส้นเท้าเท่าที่ได้นะคะ รอบสุดท้ายค่ะ High Plank เกร็งหน้าท้องไว้ จตุลังคะค่ะ Upward Dog Downward Dog เขย่งปลายเท้าค่ะ แล้ววางเข่าสองข้าง หมอบยืดคลายกล้ามเนื้อในท่าเด็ก มือกดพื้นค่อยๆดันตัวกลับขึ้นมานั่งค่ะ มือวางหน้าขาหลับตาเบาๆ นั่งหลังตรงนะคะ ไม่นั่งงอหลังเนาะ ค่อยๆลืมตาขึ้นค่ะ ยืดแขนสองข้างไปด้านหน้าค่ะ ตั้งข้อศอกขวานะคะ เอาแขนซ้ายมาคล้อง ดึงแขนไปทางด้านขวาค่ะ ดึงให้รู้สึกว่าหัวไหล่นะคะ สะบักตึงเลย กลับตรงกลาง ตั้งข้อศอกซ้ายแขนขวาคล้อง ดึงแขนไปทางด้านซ้ายค่ะ คลายค่ะ ยืดแขนไปด้านหน้า ตั้งข้อมือขวาขึ้นมา มือซ้ายจับนิ้วมือค่ะ ดัดหลังมือเข้าหาตัว ดัดให้ท้องแขนตึงเลยนะคะ คลายสลับข้างตั้งข้อมือซ้าย มือขวาจับค่ะ ดัดหลังมือเข้าหาตัว ยืดให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อใต้ท้องแขนเราตึง คลายค่ะ ลดมือลง ยกแขนขวาขึ้นค่ะ ปล่อยมือลงไปแตะด้านหลัง มือซ้ายเราดันข้อศอกนะคะ กดลงไปจนรู้สึกว่าแขนเราตึงเลย คลายสลับข้าง มือซ้ายแตะหลัง มือขวาดันศอกค่ะ กดลงไประหว่างค้างท่าอย่าไปกั้นลมหายใจนะคะ คลายค่ะ ลดมือลง เลื่อนมือไปกดพื้นด้านหน้าตั้งเข่าขึ้นมาในท่าแมวค่ะ เข่าคว่ำประมาณสะโพกค่ะ คราวนี้เราหมุนข้อมือนะคะ หันปลายนิ้วมือเข้าหาตัวค่ะ หายใจเข้าแอนหลังเงยหน้าคอตึง หายใจออกแขม่วท้องโก่งหลังก้มหน้าลงไปค่ะ หายใจเข้าแอนหลังเงยหน้า หายใจออกแขม่วท้องโก่งหลังให้สูงค่ะ ก้มหน้าลง หายใจเข้าค่ะ แอนหลังเงยหน้า ท่าแมวนี้เป็นท่าที่คลายหลังดีมากๆเลยนะคะ หายใจออกแขม่วท้องโก่งหลังสูงๆ กลับตรงกลาง หมุนข้อมือกลับมาค่ะ ปลายนิ้วชี้ไปด้านหน้า ยืดแขนซ้ายไปด้านหน้านะคะ แล้วสอดมือมาทางด้านขวาค่ะ วางสะโพกค่ะ ตะแคงตัววางศีรษะลง หันหน้าไปทางเดียวกับมือของเราเนาะ กลับตรงกลาง สลับข้าง ยืดแขนขวาออกไปก่อนค่ะ แล้วสอดแขนขวาไปทางด้านซ้าย ตะแคงตัวค่ะ วางหัวไหล่นะคะ วางสะโพก วางศีรษะ หันหน้ามองมือขวาของเรา กลับตรงกลางค่ะ หมอบยืดคลายกล้ามเนื้อในท่าเด็กอีกรอบเลื่อนมือลงมาวางข้างลำตัว หย่อนช่วงหลังกับหัวไหล่ค่ะ ผ่อนหัวไหล่ลงไปสบายๆเลยนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออก
จบแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ใครฝึกจบนะคะ คอมเมนต์บอกนานะหน่อยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ